สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีจากประเทศเยอรมันค่ะ มาดูกันค่ะว่าสาวอีสานที่อาศัยอยู่ในประเทศเยอรมัน เวลาอยากกินอาหารพื้นบ้านอย่างเช่นแกงหน่อไม้หรือแกงเปอะหน่อไม้ใส่เห็ด ทำอย่างไรคะ หาวัตถุดิบมาจากไหน วัตถุดิบก็หามาจากร้านเอเชียค่ะสำเร็จรูปมาในรูปอาหารกระป๋องค่ะแต่ก็อร่อยเหมือนเดิมค่ะ ในซูเปอร์มาร์เก็ตบางที่ในเยอรมันก็มีแผนกที่เป็นอาหารเอเชียค่ะมีถั่วงอก กระป๋องขายมีหน่อไม้กระป๋องขายมีซอสต่างๆนะคะ เพื่อความสะดวกสบายในการนึ่งข้าวสาวน้ำฝนมีหวดกับหม้อนึ่งนะคะแต่ไม่ใช้นี่ค่ะ กินคนเดียวนึ่งนิดหน่อยก็ใช้อย่างนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ได้ข้าวเหนียว ร้อนๆค่ะ วันนี้สาวน้ำฝนก็มาทำไอ้นี่ด้วยเลยค่ะลาบกุ้งลวกค่ะ ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากค่ะ ลวกกุ้งแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะแล้วก็ปรุงด้วยนี่ค่ะพริกป่นมาจากบ้านเรา พริกป่น ข้าวคั่ว ปรุงด้วยน้ำปลาร้าบีบมะนาวนิดหน่อย โรยด้วย ใบสะระแหน่ก็อร่อยแล้วค่ะ ก็ได้ลาบกุ้งลวกอร่อยๆแล้วค่ะ ยังไงก็ไปกินกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับสาวน้ำฝนอีกแล้วค่ะวันนี้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะเป็นวันอีสเตอร์หรือวัน Ostern ค่ะในภาษาเยอรมันก็เลยมีโอกาสทำคลิปค่ะ วันนี้สาวน้ำฝนได้นี่ค่ะ แกงหน่อไม้เห็ดค่ะเห็ดฟางกับเห็ดอะไรไม่รู้ค่ะของจีนค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ลาบกุ้งลวกค่ะ ตามเคยค่ะสาวอีสานอยู่ไหน ก็ต้องมีข้าวเหนียวค่ะ วันนี้วันหยุดก็เลยมีโอกาสนึ่งข้าวเหนียวค่ะ วันหยุดก็มีโอกาสทำอาหารอีสาน กินค่ะอาหารไทยกินมีเวลา มาเลยค่ะลุยกันค่ะ ก่อนอื่นซด แกงหน่อไม้ก่อนเลยค่ะ อืม นัวค่ะ ผักก็มี ผักชีลาวค่ะ ผักสลัดที่หาซื้อได้ที่นี่ค่ะ ไปสะระแหน่ค่ะ ผักชีลาวกำนิดนึงค่ะ เก้าสิบเก้าเซนต์ หนึ่งยูโรก็สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบาทใช่ไหมคะช่วงนี้กำนิดนึงค่ะ ประมาณสามสิบเจ็ดบาท แกงหน่อไม้นัวมากค่ะ ลาบกุ้งลวกค่ะอร่อย แกงหน่อไม้นัวค่ะ สาวน้ำฝนใส่ทั้ง ข้าวเบือ ข้าวเบือคือข้าวเหนียว แช่แล้วก็มาโขลกค่ะ แล้วก็ข้าวคั่วค่ะ หน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้กระป๋องค่ะ แซ่บคือเก่าจ้ะ อืม ลูกอีสานอยู่ไสกะ กินหยังก็บ่แซ่บคือกินอาหารอีสานจ้ะ เห็ดจ้ะ สาวน้ำฝนใส่กระชายด้วยค่ะ ไอซ์แบกสลัด กรอบค่ะ หวานกรอบอร่อยดี เห็ดกระป๋องก็ได้อยู่ค่ะ อร่อยอยู่ แมงลักไม่มีก็ใส่ ใบ เขาเรียกอะไร บาซาลิคุมค่ะ เป็นภาษา ในภาษาเยอรมันค่ะ โหระพาฝรั่งค่ะ ใบสะระแหน่มีขายทั้งปีนะคะ ใน ซุปเปอร์มาร์เก็ตของเยอรมัน ใบสะระแหน่ ใบผักชีลาวอะค่ะ ลาบกุ้ง ลาบกุ้งลวก เห็ดยั่วๆค่ะ ผักชีลาวหรือดิว ฝรั่งเขาก็ใช้ประกอบอาหารนะคะ อืม อร่อยค่ะ นัว สาวน้ำฝนชอบฤดูใบไม้ผลิค่ะ ชอบดอกทิวลิป ฤดูใบไม้ผลิเป็นฤดูที่ดอกไม้ใบไม้เริ่ม ผลิดอกออกผล แต่ว่ามีปัญหากับเกสรมันค่ะ แพ้ทุกปีค่ะ อืม อร่อย หนาวหนาว สดน้ำร้อนๆ นัวๆ อืม แซ่บหลายค่ะ วันนี้นึกว่าข้าวเหนียวจะไม่ติดมือ ติดเหมือนเดิมค่ะ ข้างล่างมัน แฉะไปนิดนึงค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปสาวน้ำฝนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้สาวน้ำฝน กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เมื่อสาวน้ำฝนอัปโหลดคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาด ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ